สวัสดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นเกษตรกรหนึ่งวันนะครับวันนี้ก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับไล่มันสำปะหลังก็จะมาสาธิตหรือว่าวิธีการนะครับผมจะฉีดยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้นะครับไม่ใช่ดูดซึมนะครับดูดซึมมันต้องอีกฤดูฝนนะครับก็มาดูวิธีการฉีดหรือว่าการผสมยานะครับแล้วก็ฉีดนะครับก็หลายๆคนนะครับเขาก็ไม่ฉีดกันหรอกนะแต่ว่ามันจำเป็นนะครับเราต้องกำจัดวัชพืชนะครับ เช่นหญ้านะครับต่างๆให้ออกจากมันสำปะหลังนะครับมันจะได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับวิธีการสมยาฆ่าหญ้าพี่น้อง เทลงไปเลย เนี่ย เท่ากับ หนึ่งน้ำยี่สิบลิตร ผสมลงไปเลย เผาไหม้นะครับนี่เผาไหม้ไม่ใช่ดูดซึม แม่น้ำก็เป็นสสาธารณะ ถังฉีดยานี่ก็บรรจุน้ำได้ยี่สิบลิตรนะแล้วก็ใส่นี่ฝาหนึ่งเผาไหม้ ไปแล้วก็จะพาพี่น้องเข้าฉีดเลย นะ ก็ อ่าอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องกันมันเข้าจมูกด้วยนะเพราะว่ายาฆ่าหญ้าอันตราย นะ มาดูวิธีการฉีดเลย เผาไหม้นี่อย่าให้โดนยอดมันนะ ต้องฉีดต่ำๆนะครับนี่ ฉีดต่ำๆฉีดสูงไม่ได้นะครับสูงมัน อ่ามันสำปะหลังมันจะตาย นะครับต้องฉีดต่ำๆ พอมาถึงต้นแบบนี้นะ หญ้าแบบนี้เราก็เหยียบลงนะเหยียบ ฉีดเลย เนี่ย เนี่ยพอมันหมดนะครับเราก็ขีด เส้นไว้นะแล้วก็ไปเติมใหม่นะครับ ไหมครับ สวยไหมครับ <laughs> ผีบ้าทำไร่เขาเรียก ช่วงนี้ก็อากาศร้อนไปหน่อยนะ อากาศร้อนจึงฉีดยาฆ่าหญ้า ชนิดเผาไหม้นะครับถ้าฉีดดูดซึมนี่ดูดซึมนี่ไม่ได้นะครับต้องฉีดเผาไหม้อย่างเดียวเผาไหม้มันก็จะ ฆ่าหญ้า บริเวณพื้นผิวของดิน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูดซึมนะดูดซึมนี้มันจะซึมลงไปนะครับมันก็จะฆ่าหญ้าได้ระยะยาวนะครับแต่เป็นเผาไหม้นี่มันจะ ไหม้ลงเฉพาะ ต้นนะครับแล้วก็ใบนะครับของวัชพืชของหญ้าต่างๆแต่อย่าสูดดมมากๆนะเราต้องปิดจมูกให้มันดีๆนะครับเพราะว่า ไอสารระเหยนะครับของยาฆ่าหญ้านี่มันอันตราย นะครับแต่ถ้าเป็นเผาไหม้นี่ยิ่งอันตรายนะครับการฉีดยาฆ่าหญ้านี้ น้อยนะครับเขาจะรับจ้างกันนะครับนอกจากว่าเจ้าของไร่ฉีดเอง นะการฉีดยาฆ่าหญ้านี่มันอันตราย นะครับอันนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะครับว่าการเป็นเกษตรกร นะครับหนึ่งวันนะ โดยการ ทำไร่มันสำปะหลัง นะก็ ลำบากนะครับการเป็นเกษตรกรเนี่ย ไม่ว่าจะทำไร่ทำนาทำสวนอะไรต่างๆนะครับรับทำลำบาก นะลำบากแต่มีความสุขนะครับเพราะว่ามันเป็นงานของตัวเอง นะก็โอเคเราก็ไปเติมน้ำกัน นะครับยี่สิบลิตรได้อยู่ประมาณสามร่องครึ่งนะ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที ในคืนเดียวได้หัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียง
อ่ะนะครับก็ได้คนละสองเป้แล้วก็จะนั่งพักผ่อนก่อนนะไม่ไหวแดดร้อนมากนะครับฉีดยานี่มัน ถ้าเกิดว่าแดดมันร้อนนี่อ่ายามันเข้ามากลิ่นมันจะแรงมากนะครับมันจะหน้ามืดง่ายนะถ้าเราไม่พักนะต้องฉีดไปเรื่อยๆพักไปเรื่อยๆ นะบางคนที่เขาเก่งเขาก็ฉีดดันนะครับแต่ว่าเราก็ทนุถนอมร่างกายด้วยนะครับการที่เราฉีดยานี่มันมันไม่เหนื่อยหรอกที่เราเดินนะ นะแต่ว่ากินยานะครับเราสูดดมมากๆมันไม่ดีนะครับ กลับไปตอนเย็นนี่เราต้องหากล้วยกินนะการฉีดยานี่ กล้วยแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเราต้องกินเหล้าขาวสักเป๊กหนึ่งนะครับหรือว่าสองเป๊กก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ามันจะฆ่ายานะครับฆ่าเชื้อที่มันซุดซึมเข้าไปในเล็บในร่างกายนะครับการฉีดยาที่ มีบาดแผลนะครับมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันจะซึมเข้าได้ง่ายนะอันตรายนะครับแต่ผมก็ติดพลาสเตอร์เอาไว้นะบาดแผลไม่ดีนะครับการฉีดยาแล้วให้มีบาดแผลนะ ก็ระมัดระวังนะครับ ก็ อ่ะนะครับภารกิจผมก็เสร็จสิ้นนะครับภารกิจฉีดยามันนะครับค่อยมาดูผลงานนะพรุ่งนี้ คืนนี้เย็นนี้นะครับเย็นนี้ก็ผลงานก็น่าจะชัดเจนอยู่นะเพราะว่าแดดร้อนๆนะครับแดดร้อนๆนี่ฉีดอ่าเผาไหม้นะครับมันก็จะ ตายเร็วอยู่ยากนะแต่ถ้าฉีดดูดซึมดูดซึมไม่ได้นะดูดซึมนี่มันจะ อ่า หญ้ามันไม่ใช่ฤดูมันนะครับเพราะว่าดินมันแห้งแล้งนะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ มีงานนิดหน่อยนะครับงานฉีดมันฉีดยาฆ่าหญ้านะ อ่าหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จนะครับวันนี้ก็มีภารกิจเสริมนะครับนี่ บ่วงหนูนะครับเราจะหาใส่หนูกันนะครับตอนนี้ผมก็ใส่มาได้ประมาณสักหกเจ็ดหลังแล้ว นะเดี๋ยวคืนนี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือด่านนะเราจะใส่แล้วพี่น้องนี่ นี่วิธีตามใส่ แล้วก็ใส่ตามด่านมัน นี่รูนี้ผมว่า ไม่น่าพลาดคืนนี้ นี่วิธีใส่นะครับ ให้ลวดมันห่างจากพื้นดินประมาณหนึ่งนิ้วก้อย นะใส่ตามด่านมัน นี่นี่ก็อีกหนึ่งรูนะครับ เราใส่อ้อมอ้อมอ้อมแถวนี้แหละนะ นี่คืนนี้เรา โรยดำลำหนูด้วยนะครับนี่คืนนี้เราก็จะมาอ่า ใช้ปืนเข็มยิงนะคืนนี้เราก็ใส่ อ่า ลวดบ่วงบ่วงลวด นะนี่ ใส่แล้วก็ผูกถุงไว้นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ อ่ะเนี่ยเราจะใส่ตามด่านนะครับด่านด่านเขา เห็นไหมนี่นี่นี่ อันนี้คือด่านเขานะครับเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นข้าวโพดสัตว์นะไม่ใช่ข้าวโพดกิน นะปลูกไว้ให้สำหรับสัตว์นะครับนี่ ครับก็เสร็จภารกิจวันนี้นะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกนะครับก็ใส่ภารกิจเสริมก็เราใส่กับดักหนูนะใส่บ่วงหนูเดี๋ยวคืนนี้เราจะส่องนะไม่ว่าจะเป็นการโรยนะครับโรยอ่าเอาลำไปล่อหนูนะครับก็จะเป็นชีวิตบ้านๆนะครับชีวิตบ้านๆก็จะเป็นการปลูกข้าวโพดนะครับอันนี้สวนของชาวบ้านนะครับไม่ใช่ของผมนะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตนะครับต่างๆนะครับถ้าเกิดว่านะ นะการที่เราใช้ชีวิตบ้านๆที่แท้จริงมันจะมีความสุขมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเจ้านายตัวเองนะครับ ก็นะครับนะก็มาอัปเดตนะครับหลังหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปไปวันสองวันนะครับก็หลายคนก็สงสัยหลายคนก็ถามหานะครับว่าไปไหนนะครับก็ไม่มีเวลานะครับก็หลังจากที่ไม่มีเวลาก็กลับมาก็ไปภูภูเขานะครับไปนู่นไปนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรต่างๆนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับก็ไม่ได้อัปเดตลงไปนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับบอกข่าวกล่าว เรื่องราวของผมนะครับวันนี้ก็ได้มาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับการทำงานนะครับชีวิตบ้านๆนะ นะก็โอเคนะครับนะคืนนี้ค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้หนูหรือเปล่านะครับว่าเราจะได้อาหารหรือเปล่านะครับก็โอเคขอบคุณมากที่รับชมรับฟังจนจบนะครับชีวิตบ้านๆแบบนี้แหละนะครับมีความสุขที่แท้จริงนะครับก็โอเคนะใครที่เข้ามาดูก็ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับสวัสดีครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้ค่อยลุ้นกันนะครับว่าจะได้หนูหรือเปล่านะ